สวัสดีค่ะทุกคนและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ จากบ้านที่น้องไมค์เคยได้แนะนำไปในครั้งก่อนค่ะ ตอนนี้บ้านได้รีโนเวทเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ รีวิวบ้าน by Capital Asset วันนี้นะคะ น้องไมค์จะพาทุกคนมาพบกับบ้านเดี่ยวหลังมุมขนาดใหญ่นะคะ ที่ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ แถมยังตกแต่งด้วยลูกเล่นใหม่ ๆนะคะ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยค่ะลูกค้าทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคือบ้านหลังไหน เดี๋ยวน้องไม้พาไปชมกันเลยนะคะ ไปกันเลย โครงการ Perfect Place สุขุมวิท77-สุวรรณภูมิ บ้านเดี่ยวหลังมุมในเครือ Perfect Property บ้านเดี่ยวบรรยากาศทะเลสาบกับนิยามความสุขครั้งใหม่ Think Ahead with Space ขยายพื้นที่ความสุขให้สมบูรณ์แบบ ตั้งอยู่บนถนนลาดกระบัง ซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมทั้งถนนสุขุมวิท 77 หรือถนนอ่อนนุช พัฒนาการ ถนนกิ่งแก้ว ศรีนครินทร์และกาญจนาภิเษกไม่ไกลจากทางด่วนและ Airport Rail Link โครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ อยู่ติดศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์และพาซิโอลาดกระบัง แมคโครฟูลเซอร์วิส และเพียง 10 นาทีสู่สนามบินสุวรรณภูมิ เต็มอิ่มกับธรรมชาติรอบตัวได้ทุกวัน ด้วยบรรยากาศสายน้ำทะเลสาบ และพื้นที่ส่วนกลาง เติมเต็มทุกความสุขด้วยคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ มีครบครันทั้งสระว่ายน้ำลอยฟ้า ฟิตเนส ซาวน่า steam และสะดวกสบายด้วยร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหารและร้านซักรีด ภายในโครงการ อีกทั้งยังมีระบบรักษาความปลอดภัย เข้าออกด้วยระบบ Smart Security System จาก SECOM บริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้น้องมายืนอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ ทุกคนบ้านหลังนี้จะอยู่ในเฟสที่ 3 ของโครงการค่ะ พอเลี้ยวเข้ามาในเฟสที่ 3 นี่เห็นบ้านหลังนี้แวบแรกคือ สวยสะดุดตามากจริง ๆ ค่ะบ้านนี้ค่ะมีเนื้อที่ 60.6 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 162 ตารางเมตร มาพร้อมกับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ โดยพื้นลานจอดรถของบ้านหลังนี้นะคะ เราก็ได้ทำการปูกระเบื้องด้วยกระเบื้องสีขาวลายหินอ่อนค่ะ แล้วก็โรยหินสีขาวตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ได้ทำการแก้ไขและป้องกันดินสไลด์ใต้บ้านค่ะ เกลี่ยหน้าดินไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตรงข้ามบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นสวนหย่อมของโครงการค่ะ ซึ่งเพิ่มความ p r i v a t ให้กับตัวบ้านมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่ไว้ทำกับกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ หรือว่ามีพื้นที่ให้สัตว์เลี้ยงได้วิ่งเล่นนะคะ หลังนี้นี่ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ และสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ เราก็ได้แถมฟรีการปูหญ้ารอบตัวบ้านไว้ให้ด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความธรรมชาติเข้าไปด้วย ความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเพิ่มลูกเล่นให้กับภายนอกตัวบ้านด้วยค่ะ ด้วยงานสถาปัตยกรรมนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ค่ะ ซึ่งเป็นการเลือกใช้ facade นั่นเองค่ะ ในส่วนของหลังนี้นะคะ เราก็ได้ติดตั้ง facade ค่ะ โดยวัสดุที่ใช้นะคะ จะเป็นแผ่นตะแกรงฉีก Expander Metal สีขาวค่ะ ทำมาจากแผ่นเหล็กนะคะ ที่มีลักษณะเป็นแผ่นเรียบนำมาถูกเจาะนะคะ ให้เป็นรูและยืดออกในลักษณะที่เป็นรูปตาข่ายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะ หรือว่ารูปรังผึ้งนั่นเองนำมาติดตั้งในส่วนของหน้าต่างด้านหน้าและด้านข้างของภายนอกบ้านค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ในแง่มุมของนักออกแบบค่ะ มักเรียก facade ว่าเป็นเปลือกของอาคารค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการสร้างมุมมองบดบังตัวบ้านจากบริบทภายนอกค่ะ และก็จะช่วยรักษาสมดุลระหว่างพื้นที่ภายนอกและภายในบ้านอีกค่ะ และก็ยังช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้มีความสวยงามเฉพาะตัวของตัวบ้านด้วยค่ะ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ทุกคนซึ่งมาในโทนสีขาวทั้งหลังนะคะ ผนังและกระเบื้องค่ะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด มีประตูและหน้าต่างเป็นกระจกสไลด์นะคะ ล้อมรอบตัวบ้านทำให้ในตอนกลางวันค่ะ บ้านจะสว่างเพราะว่าได้รับแสงจากธรรมชาติค่ะ และเดินตรงมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะพบกับประตูสไลด์อีก 1 บานค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อกับบริเวณภายนอกบ้านค่ะ และตรงนี้นะคะเราก็จะทำการแถมฟรีการปูหญ้ารอบตัวบ้านไว้ให้กับลูกค้าที่น่ารักของเราด้วยค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นระบบไฟดาวไลท์ LED สีขาวค่ะ ส่วนประตูทางด้านนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อไปยังลานซักล้างหลังบ้านนะคะ ซึ่งเราได้ทำการปูกระเบื้องไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวใหม่เอี่ยมนะคะ ที่ปูกระเบื้องสีดำลายหินอ่อนไว้ให้ค่ะ แท้งน้ำนะคะ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนไว้ให้ใหม่แล้วค่ะ โดยห้องน้ำชั้นล่างนะคะ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ พื้นกระเบื้องสีเทาตัดกับผนังสีขาวลายหินอ่อนค่ะ มีกระจกบานใหญ่และอ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์คุมโทนสีขาวค่ะ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นนะคะ เราใช้ของ American Standard ซึ่งนำเข้าจากประเทศอเมริกา คุณลูกค้าทุกคนไว้ใจเรื่องคุณภาพได้เลยค่ะ บันไดขึ้นชั้นบนนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างโถงชั้นล่างและประตูทางเข้าจากที่จอดรถค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีห้องเก็บของค่ะ บันไดพื้นลูกนอนและราวจับเป็นไม้สีน้ำตาลเข้มค่ะ จะมีราวจับให้ตลอดแนวเลยค่ะ ขึ้นมาทางด้านชั้นบนนะคะ ตรงชานพักก็จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่ค่ะ ที่ทำให้แสงจากธรรมชาติสามารถส่องผ่านเข้ามาได้บันไดก็จะไม่มืดทึบจนเกินไปค่ะ และทางเรานะคะก็ได้ติดตั้งโคมไฟขนาดใหญ่นะคะ แสงสี warm ไว้ให้ด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและให้แสงสว่างในยามค่ำคืนค่ะ ด้วยด้านบนนะคะก็จะเป็นพื้นปาเก้สีน้ำตาลเข้มค่ะ ที่สีเข้ากันกับบันไดได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้านบนนี้ก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ โดยห้อง Master Bedroom นะคะ จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวที่เพิ่มความ p r i v a t มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ โดยห้องน้ำชั้นบนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ พื้นกระเบื้องนะคะ เป็นสีเทาตัดกับผนังสีขาวลายหินอ่อนค่ะ ตัวสุขภัณฑ์นะคะ มาในโทนสีขาวทั้งหมดเลยค่ะ และมีผนังปูนกั้นเล็กน้อยนะคะ ที่แบ่งสำหรับโซนเปียกและโซนแห้งค่ะ และห้องนอนเล็กลำดับที่ 2 กับลำดับที่ 3 นะคะ ก็จะมีขนาดเล็กลงมาจากห้อง Master Bedroom นิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยังสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้อย่างสบายๆเลยค่ะ โดยห้องสุดท้ายนะคะก็คือห้องน้ำส่วนกลางของชั้นบนค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับห้องน้ำของ Master Bedroom ค่ะ แต่ว่ามีความโดดเด่นขึ้นมาตรงที่ผนังโซนเปียกนะคะ จะใช้เป็นกระเบื้องสีเทาลายหินอ่อนค่ะ ที่เพิ่มความโดดเด่นขึ้นมาค่ะ แต่ก็ยังสามารถคุมโทนกันได้อย่างสวยงามเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ใครได้ไปนี่น้องไมค์บอกเลยว่าคุ้มค่ามากแน่นอนค่ะ นอกจากบ้านที่จะรีโนเวทเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมค่ะ แถมยังได้การตกแต่งที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวนะคะ หากต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ คลิปต่อไปนะคะ น้องไมค์จะพาทุกคนไปชมกับบ้านหลังไหนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ Capital Asset บ้านที่ใช่ตรงใจคุณค่ะ